ขนาดเจ้าครูมาวันนั้นยังถามหาเลย ยายจำลองไม่ออกมาบอ
เออ
ว่าโอ้ยเพิ่น ได้หลานน้อยว่ะ
ยาคูใช่วะ
ยาคูมาจากลพบุรีพุ่นน่ะ
มาถามหาอยู่
ถามหาเจ้าอยู่
มาถามหาอยู่จำลอง
มือใด
เมื่อสองวันที่ผ่านมานี่
แน่ก็จังชั้นแหละยาคูก็ยังหูจัก
โอ้ใครบ้างไม่รู้จัก
อืมเจ้าคนดังเด้อ
ถ้าใครที่ติดตามติดตามลุงพลมาต้องรู้จัก
ระวัง
ตั้งแต่แรกนี่ใครก็ต้องรู้จัก
ระวังที่คอย
นวดแนวไหนล่ะ
เออนั่นล่ะ
ยุคแรก
นั่นเลยวะ
อืม
ให้นวดแต่ให้พ่อนะตอนน้อยๆนั่นนี่
โอ้ เอานี่อันนี้แม่
ให้นวดให้พ่ออยู่
โอ้ยระหว่างคอยลุงพลก็ มาเจอโอ้พอดี
รายการเนาะ
อ่า
แก้ว
โทรศัพท์มันร้อนเกิน
มาเจอโอ้พอดีค่ะ ให้โอ้นวดขาให้หน่อยเท่าแล้ว เวลาเพิ่นเต้นได้สะโอ้
ฮะ
เวลาเพิ่นเต้นเด้
ยามเต้นเพิ่นบ่คิด
ความเศร้าหายหมด
ยามเต้นเพิ่นบ่เมื่อยนะฮะแต่
ความเศร้าหายหมด
อืม
พ่อแนวนี้เพิ่นเมื่อย
เพิ่นเมื่อยจ้ะโอ
โยนทิ้งไว้ที่บ้านเวลาเต้นน่ะ
้ ทุกเช่นวะ
โยนความเศร้าทิ้งไว้ที่บ้าน
โอ้ยเคยเป็นหมอบ่วะ
ฮะ
คือจับเช่นถือแถวบาดนี่
เดาๆเอาทีแล้ว
ไม่เดากระถือก
ตอนตอนเด็กน้อยพ่อให้นวดบ่อยอยู่นวดขาเพิ่น
อืมโอ้ถือกจริงๆถือกอีหลีถือกอีหลอ
ตอนนี้เป็นเด็กใหญ่นะ
อืม
ตึงจะตึงๆแถวนี้นี่เห็นบ่
อืมอืมอืมเจ็บ
มันรู้สึกตึงๆเนี่ยขาขาแม่ตึงๆเนี่ย
ทำไมเป็นอย่างนี้กับยายอย่างนั้น
ดูที่โอ้นะกลัวยายจะอันนั่นน่ะ ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะเพื่อนเมือบ้านหรือเพื่อนไปใช้
โทรศัพท์ให้จริง
ช่วงนี้เวียกเวียกหลายอยู่แม่
ก็ถามหาอยู่
มันลำบากกับผมนี่เนี่ย ตาก็ไม่ดี
ตาก็มาดีสั่งซื้อรูทินแชท
ใช่ตาไม่ดี
อุ้ย
ไม่ไม่ทำความสะอาดโทรศัพท์ให้ก็ยากอย่างนี้
อุ้ย โอ้ยโอ้
มือผมเป็นมันไง
จวดเลย
พอไปโดนปุ๊บจบเลยแสงสะท้อนหน่อยน็อกเลยผมเนี่ยมองไม่เห็น
อืม
มาจากไหนนู่นนี่ มาจากไหน จากไหน หาหมองนอนนี่
อืม
โอเคยังคางเลย
วิ่งไปฮอดผู้
โอ้แย่มาก
ฮะ
วิ่งไปฮอดปลายมันผู้
โอเคเราบอกคางเลย
ยังอีกหน่อยนึง
ยิ่งพายิ่งเยอะ
โอ้ เอาฮอดแปดนาทีไหมเฮ้ย บ่เอาฮอดแปดบ่ฮอดสามก็พอบ่
ต่อเอา
พอต่อบ่ได้เป็นเด้อ
จากมานานคิดถึงจังเลย
อืม อืม
ได้ยังกินข้าวยัง
อืม
มามามา
ผมคือนอนเด็กวะ
มาก
หรือว่าอะไร
เด็กอยู่ เด็กอยู่คำ ซ้อมให้ พ่อซ้อมเพลงเนาะ
นี่ลำบากมาก
ชอบเพลงหยัง
ซ้อมเพลงแล้ว
เพราะมือมือเราที่
เข้าไปเบิ่งแน่ที่เฮือนนะคะซ่อมเพลง
อืมอย่างเงี้ยน้ำลูกเดียวชื่อ
โอ้โทรศัพท์โอ้
หืม
มันบ่เอาด้วย
เปิดนวดครับเปิดนวด
เอาหน่อยอามนะ
เอาน้ำอยู่อ่ะ
เอา
หัวละสามหมื่นซับ
ไปไป ตาเจ้า
สามหมื่น
ติดไว้เด้อนี่จะชาติหน้าเหรอ
สามหมื่นกีบ
สามหมื่นซับเด้อเนี่ย
สามหมื่นครับ
เออ
มันมาเอามา
เอออย่างนี้นะ
ระหว่างรอลุงพลแม่จำลองก็จะเป็นอย่างอื่น
อืม
เกิดอาการ
ทำให้โทรศัพท์เย็นด้วย เอาไปแช่ตู้เย็นด้วย
อันนี้หมอมั่วนะฮะไม่ใช่หมอนวด
หัวอะไรมันถูกแท้
หมอมั่วนี่นะ
จี๊ดขึ้นฮอดสมองผู้เอาแห้งๆกว่าหั่นแหน่จักน้อย เออ โอ้ อ๋อหูจักแล้วบาดนี้
ปวดขาอย่างเงี้ยเลย เป็นไงเนี่ยดีปะ
อืม
ดีปะ
อืม
ดีปะ
อืม แม่ ลูกนอน
นอนอีกแล้ว
เบิ่งเบิ่งเขาเจ้านวดกันเลยเออเออ
อืม
โอเคป่ะครับ
เออโอเคครับ
ไปอีกอีกมองนี่ คือชี้เข้าๆในสักหน่อย
เออ
ติดขึ้นสมองผู้
<laughs>
โอ้โอ้
ซีดนี่คือคือคือดีหรือว่าบ่ดี
ทึก ทึกเส้นใบหอยพี่หอยพี่
อืม
เออ เอาตามสบายเดี๋ยวนวดอ้ายต่อแล้วโอ้ย
หวายเส้นหวายเส้นอะไรเขาเอิ้นนะ
โอ้
ฮะ
โอ้
นวดให้แม่เสร็จแล้วมานวดให้อ้ายต่อเด้อ
โอ้เขาเขา เขาบอกว่าเส้นหยังก็
บ่จัก
เส้นร้อยหวายบอกอีหยัง
บ่จักเด้
เอาอีหลีได้
โอเค
โอ้ย ยานตัวฮอตแวะ
ดีปะ
บัดบัดเธอเบิ่งเด้อบัดนี้เพิ่นสิลุกย่างบ่ได้
อืม
โอเคเนาะ หมอมั่วนี่นี่นะ
หยัง
อืมกลับทางกล่องกัน
ไม่รู้เห็นไหมคุณ
นอนบ่
ผมหาหมองนอนเว้นคือกันละผมก็ได้
เด้นะนะ
เอานวดต่อไหมโอ้ย
ฮะ
นวดต่อ นวดนวดนวด
นวดมองได้ อ่ะนวดพอห้านาที
อ่าโทรศัพท์มา
ให้เขาได้คลิปนำเลยไหมพระเอกนะ จ
เออ
โอเคครับ
าก
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตคุยโทรศัพท์ก่อนฮัลโหล
นะ
เออเป็นไงบ้าง
แล้วคุณแม่
อืม
มาอย่างนี้
มานั่งมองนี้มันเด็ดนะฮะนะ
เออ
ยับขึ้นมาอีกก็ได้
มื้อนี้มาหยังมื้อนี้
มาเป็นกำลังใจให้ลุง
อ๋อ
กับคุณป้า
อ๋อ
อืม
อืม
มันสูบยาหลายบ่
บ่นะ
มันก็เลยไอทันที
ใช่
บ่นะ
ใกล้สิไปขายถ่านก่อนแม่แล้วเด้อ
<laughs> ไปไกลนะ
ขายขายแต่แม่
อืม อืม ตอนนี้ถ่านยังไม่ยังไม่แพงบ่ต้องไป
เออ
เวลาราคาถ่านแพงค่อยไป
เออ
อืม
ค่อยสิบ่ได้เป็นคนเอาทานแพงกันเนาะ
โหกูเองกินจุขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ว่าแต่คนเอาทานถูกกันมาแม่
อืม นั่นก็บ่าวหอมคุยกับไผ่เนาะบ่าวหอมเอ้ย มีบ่าวหอมบ่าวนุตูมตาม แล้วก็ เจ้าหน้าที่ยืนอยู่ action อยู่นั่นน่ะ อันนี้ก็ โอ้สตอรี่
อ๋อบ่ายโมงครึ่ง
วันนี้จะได้กลับหรือเปล่าชิด
อืม
หืม
เมื่อก็นอนนี่นอนตัวแม่
ไม่ได้นอนเด้อไม่ได้เอาผ้าห่มมานอนโลดยุ่งครบ
นอนในเมื่อก็นอนนี่นะ
นอนโรงแรม
ไปนอน
อ๋อนอนนอนนี้ก็ได้ห้องน้ำมี แถวนี้แหละ
ชาญชัยมาแล้ว มนุอยู่ข้างใน
กินข้าวครับ
ชวนละเขาไม่กิน
ร้อนเนาะ
เมื่อ เป็นไงเมื่อวาน
มีแต่พระเอกทั้งนั้น
มันไหม เป็นไข้เลยเหรอ เมื่อวานสุดยอด
มาแล้วได้ชิดมาแล้ว
เอาเรื่องเอาสองคลิปพอ
เออเร็วเฮ้ย
เอามองไหน
อันยังบ่พอได้ แต่ว่าแม่
นวดให้แม่ไหม
เพิ่นพ่อแล้ว
ผมว่าจะ
เจ้าเอาอยู่บ่
ว่าจะไลฟ์สดโอ้ไม่เอา
เจ็ด เจ็ด
นั่งรอ
บ่มันเอาเอาเอาให้จุบ
นอนหันดาก
เอาแต่น็อตผมก็พอแล้วเมื่อวาน
นะมันว้าวเนาะ
เจ้านอนความนอนความ
ไม่จุบ เหลืออีกหน่อยนึง
นะ
อีกหน่อยนึงอะนะ
ไอตัวนี้เลยเนาะ
ตกลงชี ชีนวดให้ไผ
เอาไหมเนี่ย
นวดให้แม่
เอ้า
ชิดบ่เขาบอกให้นวดให้แม่เถอะ
ไอไอไอนี่เอาไปเข้าคอมอีกทีไหมเนี่ย
มาเด้
แปดนาทีพ่อได้นี่นะ
เออ
เออเบ็ด
ของเจ้าของได้สั่นเบิ้งในมันหันไปทั่วที่
ครบแล้วของผมนะ
เบ็ดหมดชาร์จเอา
ครบตัวไหนวะ
แล้วของผมถ่ายไปหลายคลิปถ่ายไป
อืม
ตั้งแต่ลุงลุงพันธุ์แกไปเก็บขยะไปเก็บขยะซอยเพิ่นมา
อืม
อืม อืม
เพิ่นมีแห้ง
โอ้โห
เฮ้ย มันหายไปเหรอ
ไม่รู้มันไม่หาย
อันนี้หมอหมวดได้นี่นะ
มันยังไม่ได้ส่องอะไรเลย
บ่แม่นหมอนวดได้นี่
มอมั่ว
หมอหมวด
มอมั่วก็ถืออยู่
บัดสิว่าเดี๋ยวยามลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นย่างก็ไปบ่ได้เด้อเจ้า
ลุกบ่ได้
บ่ได้ก็ให้
ขาอ่อนแอแหละเหรอ
ไม่ไม่บ่ได้ก็ให้โอ้มาแก้อีกตัว
แก แกบ่เป็นเด้อทางนี่
อะไร
<laughs> อืม
บีบแต่หรืออะไรเนี่ยบีบแต่ไม่ได้
แก้ให้เป็นตัวเนาะโอ
นี่ไง
้ย
สองยกเลย
ไปได้ไหม
เสือมันคือหล่อแท้วะ
เหลืองทั้งสองเลยอ่ะ
ทั้งเสือทั้งหยังหล่อเบิดเนาะ
รายการ
เหลืองทั้งสองจริง
อืม
มาก็เหลือง
อืม
เดี๋ยววะ
มันบ้าจริง
บ่แม่นมันเข็ดแล้วบ่นี่
ก็ทึกบุญมาเพื่อน
อืม
บ่ปากบ่ติงมันเข็ดแล้วบ่
บ่แล้วมันคักตัว
ไม่รู้เพราะอะไรอ่ะ
วิธีการนวดของหมอโอ
หมอมั่ว
หมอโอนะคะ เจอแม่ทีไรก็ ไม่ได้เจอกันนานแม่ก็เลยลงโทษค่ะ
อืม
โอ้เฮ็ดบ่อยากเจอหลายเนาะ
มาไล่ไล่หน้าบ้านซุมื้อมีแต่แม่น่ะมาอยู่
อืม
แม่ไปใส่มา
บ่ ไปหาสร้างคอนเทนต์เอาเองตัวเนาะจะมาเผา
ได้ข่าวว่าไปใส่มา
มาเผาแต่ลุงหลาย
เจ้าไปใส่มา
โอ้เมื่อกี้นี่คือจี๊ดไปพุ่นวะ
มันมั่วละนี่ มันหมอมั่วละนี่
ต่างคนก็ต่าง